สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงความน่าประทับใจของการเป็นเจ้าภาพ VNL 2023 ของประเทศไทยของเราครับ แน่นอนว่าสร้างความประทับใจให้กับทุกฝ่ายได้เป็นอย่างมาก จนมีข่าวล่าสุดออกมาเรียบร้อยแล้วว่า ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพ VNL 2024 อีก เราก็ต้องลุ้นกันครับว่าไทยจะได้เป็นสนามไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกบันทึกเอาไว้เรียบร้อยแล้วกับการที่ไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ก็คือ การขึ้นแท่นเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลที่โดนนักตบต่างชาติบอกรักมากที่สุดประเทศหนึ่งเลยครับ สุดยอดสุดปังมากๆ แต่ละชาติเข้ามาในประเทศไทยของเราก็ดูปลื้มกันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับจากแฟนๆ ที่คอยซื้อข้าวของไปให้ จนทำให้หลายคนบางคนถึงกับอึ้งไปเลยครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมากเลยครับสำหรับกองเชียร์ชาวไทยของเราที่ตอนนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วจริงๆ ว่าเราคือประเทศที่มีความรักความคลั่งไคล้ในกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆ นอกจากที่จะสร้างเรตติ้ง สร้างยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์สนั่นแล้ว เมื่อใครๆ ได้มาสัมผัสกับกองเชียร์ชาวไทยของเราก็สุดปังประทับใจไม่รู้ลืม สุดยอดมากๆ เลยครับ